วันนี้จะมารีวิวปืน Tercel M ศูนย์ สาม Mars หนึ่ง นะฮะ ก็เป็น sniper สีดำนะ ยาวประมาณหนึ่งเมตรหนักประมาณสี่กิโลสามกิโลสี่กิโลนะฮะ หลังจากแกะกล่องมาแล้ว ก็จะมีส่วนประกอบสองชิ้นนะฮะ คือส่วนที่หนึ่งคือ ส่วนตรงกล่องไกเหล็กฮะ ตรงนี้ฮะ นิ้วก้อยนะฮะ แล้วก็ตรงส่วนลำกล้องไปนะฮะ จนถึงปลายกระบอก คือชิ้นที่หนึ่งกับชิ้นที่สองคือชิ้น body นะฮะ คือส่วนล่าง เราแค่ประกอบอันบนเสียบเข้ามาตรงร่องฮะ ตอนแรกมันจะมีร่องอยู่นะฮะ เสียบมา แล้วก็ไขสกรูฮะ สองรูตรงนี้ ก็รูตรงนี้ ไขให้แน่นฮะ ก็เสร็จ ถือว่าประกอบเสร็จเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็มีแมกกาซีน บรรจุได้สามสิบนัด เวลาจะบรรจุลูกกระสุนก็ให้กดก่อนนะฮะ ก็ใส่ทางด้านนี้ฮะกระสุน ก็ บี บี Loader ตัวอัดกระสุนนะฮะ เข้าไปในแม็ก พร้อมกับกระสุน ศูนย์จุดสองห้า กรัม เดี๋ยวต่อไปจะบรรจุกระสุนนะฮะนะฮะ จะอัดกระสุนนะฮะ ไป ก็กดไปฮะ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะฮะ ใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้ง บีบตรงนี้ไว้นะฮะ กันกระสุนไหล แล้วก็กดลงไปฮะ ใส่ได้สามสิบนัดนะฮะ ซึ่งเท่านี้ก็น่าจะพอนะฮะ ใส่เสร็จก็คลายสปริงมานะฮะ นะฮะ กระสุนจะเรียงสลับฟันปลานะฮะ อย่างที่เห็นฮะบรรจุเสร็จปุ๊บ เอาแม็กเนี่ย ใส่เข้าไปในรูตรงนี้นะฮะ ใส่จนกว่าจะมีเสียงดังคลิก ดังคลิกเลย ดังอะไรก็ให้มันดังเลย ใส่นะฮะนะฮะ ใส่ไปแล้วนะฮะ ไม่รู้ได้ยินหรือเปล่านะฮะ ต่อไปก็จะตั้งเป้าแล้วฮะ เป็น เป็นเป้าขวดน้ำพลาสติก แล้วกันนะฮะ ก็จุดที่จะตั้ง ตอนแรกไปตั้งไว้สักไกลเลยฮะ ตรงนี้เป็นลานดินนะฮะ เป็นลานดินที่ถมแล้ว สูงจากพื้นถนนปกติ ก็ไม่มากนะฮะ สูงประมาณเมตรครึ่ง อะไรประมาณนี้นะฮะ อ่า จะตั้งไว้ ตรงนี้แล้วกันฮะ ตรงท้ายรถคันนี้นะฮะ รถใครก็ไม่รู้ ตั้งป๊าบ เรียบร้อย ห่างจากจุดที่จะยิงตรงนู้น ก็ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เออ นั่นแหละประมาณสิบสอง สิบสาม เก้า ได้ ถึงตรงนี้ก็ยังเห็นอยู่นะฮะ เดี๋ยวจะไปตั้งกล้องตรงขวดน้ำอีกทีนะ